กลับมาคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้กองทัพภาคที่2มีสรุปสถานการณ์ช่วงบ่ายออกมาบอกว่าสถานการณ์เมื่อวานนี้เห็นบอกมีโดรนบินเข้ามาป่วนในเมืองไทยอีกแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่ของช่องอานม้าแล้วก็ภูมะเขือโดยมีทั้งหมด2จุดด้วยกันคุณผู้ชมฮะรายงานประจำวันวันนี้
ใช่ค่ะ
28 กันยายนช่วงบ่าย 2 โมงพบความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชาในพื้นที่โดยพบโดรนอยู่2จุดก็คือจุดแรกก็คือภูมะเขือ1ลำอีกจุดก็คือช่องอานม้าอุบลราชธานีอีก2ลำลักษณะเป็นการบินเข้ามาลุกล้ำน่านฟ้าของไทยถูกไหม
ค่ะ
แต่ไม่ได้มีการโจมตีใดๆทั้งสิ้นและกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะที่เราต้องบอกว่าพื้นที่นี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอีกจุดหนึ่งเนื่องจากก่อนหน้านี้จำกันได้ใช่ไหมหลวงตาสินทรัพย์
ค่ะ
บอกไว้ว่าจะมีการร่วมระดมทุนในการสร้างถนน
อืม
แบบถนนถาวรอ่ะ
ใช่
ก่อนหน้านี้มีทำขึ้นภูมะเขือ
ค่ะ
มีก่อกำแพงที่ภูมะเขือหลวงตาบอกเดี๋ยวช่องอานม้าเอาเปิดภาพหลวงตาขึ้นมาหน่อยฮะวันนี้เองผู้สื่อข่าวเราช่อง8มีโอกาสได้ไปเจอกับหลวงตาสินทรัพย์ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ซึ่งวันนี้มาที่สมุทรปราการว่ายังไงบ้าง
หลวงตาก็บอกนะคะว่าตอนนี้มีการระดมทุนก็คือก่อสร้างถนนเป็นจำนวนเงิน15ล้านบาทคือที่เปิดระดมทุนเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยถือว่าเป็นการทำบุญแล้วก็แสดงให้เห็นด้วยว่าคนไทยมีแรงและศรัทธาร่วมกันคือก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วว่าเงินก้อนนี้จะต้องนำไปทำถนนเสริมสร้างความแข็งแกร่งในพื้นที่ของชายแดนซึ่งก็ถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการปกป้องพื้นที่ประเทศไทยจะเป็นถนน2เส้นนะคะที่จะสร้างก็จะสร้างให้มั่นคงแล้วก็ให้ได้มาตรฐานด้วยรองรับน้ำหนักของรถหรือว่ายุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่หากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นซึ่ง15ล้านบาทเนี่ยจะต้องสร้าง จำนวนความยาวถนนเนี่ยประมาณสัก13กิโลเมตรกิโลเมตรละ1ล้านกว่าๆก็เลยถือว่าเป็นการบริจาคเนี่ย15ล้านบาทจะเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันที่28กันยายนก็คือวันนี้ค่ะจนถึงวันที่5 ตุลาคม
โอ้ยแต่วันเดียวเนี่ยอัปเดตตอนช่วงประมาณ6 โมงเย็นที่ผ่านมาไปเนี่ย10 ล้านแล้วอะ
ใช่
ต้องการที่15แต่คือวันนี้หลวงตาบอกถ้ามันเกินจริงๆก็จะมีการเอาเงินส่วนที่เกินเนี่ยไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ถูกไหมในเรื่องของการ
ใช่ค่ะ
ดูแลจุดอื่นๆเพิ่มเติมแต่ที่ตั้งเอาไว้15 ล้านฟังเสียงหน่อยฮะ
ใช่เป็นวันแรกเนาะโดยการระดมทุน15 ล้านเนี่ยเนาะวันนี้เป็นวันแรกเนาะก็ ที่จริงหลวงตาคิดว่า ทำไมถึงระดมทุนอยากให้มีส่วนร่วม เราหลายๆคนจะมีส่วนร่วม นะมีบางคนก็ว่าเอ้ย จะคนละ5 ล้าน5 ล้านได้ไหมไม่ได้หรอกหลวงตาว่าอยากให้มีส่วนร่วมหลากหลายมากกว่า เพราะเราเป็นคนไทยอยากให้คนไทยทุกคนเพื่อแสดงพลังด้วย ประมาณนั้นหลวงตาคิดว่าปกติแค่วันที่28ถึง30นะแต่ทีนี้ทางลูกศิษย์หลายๆคนบอกว่าขอขยายไปถึงวันที่5ได้ไหมบางคนก็ยังเงินเดือนยังไม่ออกเขาว่าอย่างนี้เขาอยากร่วม คนละ100 200อย่างเงี้ยเราว่าได้เนาะแต่เดือนตุลาเนี่ย ประมาณกลางเดือนเนี่ยไม่เกินกลางเดือนเราก็จะเอาเงินตัวนี้ไปเทคอนกรีตแล้ว ไม่มีกรอบ นะ หลวงตาทำงานไม่ได้คิดมากขนาดนั้น อันนี้คือ เส้นทางเดิม นะอันนี้เป็นเส้นทางเดิมทีนี้ที่จะทำคือเส้นทางนี้ตัดมาเส้นใหม่ คือปกติเราส่งกำลังพลมาปุ๊บตรงเนี้ย เข้าใจไหมจบอยู่ตรงนี้กว่า จะมาชายแดนตรงเนี้ยมันนั่นแต่ที่ทำเส้นทางสองเส้นทางมาตรงเนี้ยมันจะควบคุมหมด คือเป็นเส้นทางที่สำคัญมาก สำคัญจริงๆ เขาเรียกว่าเส้นทางยุทธศาสตร์ก็แล้วกัน เนาะทางประมาณ13กิโลกว่า13 กิโลเมตรกว่า
13 กิโลรวมสองเส้นทาง
ใช่ รวมสองเส้นทางคือหลวงตาคำนวณแล้วว่ากิโลละล้านเทคอนกรีตเนี้ยประมาณ5 เมตรหรือก็10มาตรฐานอะ กิโลละล้านแต่เราต้องเทเองนะ ถ้าไปจ้างเทเนี่ยไม่ได้เรากิโลละล้านหลวงตาก็เลยว่าเลยเผื่อไว้ล้านหนึ่ง ล้านกว่าเลยว่า15 ล้านเลยกูหาให้อย่างเงี้ย ส่งกำลังใจไปอย่าลืมนะอยู่หน้าแนวเนี่ย เดินลาดตระเวนเนี่ย นะไม่รู้จะเหยียบอะไรมั่ง จริงไหม กางเกงในเนี่ยไม่มีเวลาซักไม่มีเวลาอาบน้ำนะ ไม่เหมือนอยู่อย่างเงี้ยนะ